ครับวันนี้ผมไอปื้มรีวิวนะครับ ผมมีวันนี้ครับที่ผมมีคือสเปรย์ No wet รองเท้า NMD Sneaker ผมรีวิวไปแล้วครับไปกดดูกันได้ วันนี้ผมจะมาฉีดให้ดูว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ มาดูครับว่าสเปรย์นี้ใช้งานยังไงนะครับฉีดครับ ฉีดแค่นี้พอครับไม่ต้องฉีดเยอะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งครับก็ฉีด20 เซนนะครับระยะห่าง โอเคฉีดเสร็จ เราจะไปที่ฉากใส่น้ำกันครับไปดูกันนะครับเอาละครับผมได้เติมน้ำ มาแล้วเตรียมตัวใส่รองเท้าได้เลยครับ จะเป็นยังไงครับมาใกล้ๆเลยครับตากล้อง นี่ครับโฟกัสใกล้ๆเลยครับผม แล้วดูกันครับ3 2สูงเข้าไปอีกครับ 1มาดูกัน โอ้โห สุดยอดเลยครับเดี๋ยวอีกข้างนึงครับอย่าเคาะเคาะโอ้โหไม่เปียกครับไม่เปียกครับ สุดยอด มาอีกข้างนึงครับว่ามันจะเปียกหรือเปล่าครับ 1 2 3โอ้ my god เขาออกได้ครับ ไม่เปียกเลยครับ มันอะไรมันจะอย่างนั้นครับเดี๋ยวผมขอลองจับหน่อยครับว่า มันก็มีความชื้นนิดหน่อยครับแต่มันไม่มีน้ำอยู่ตรงนั้นเลยครับ มัน amazing perfect มากครับเดี๋ยวเราจะไปดูใน slow motion กันครับ เอาละครับ แล้วก็แสดงให้เห็นแล้วว่า เจ้าสเปรย์ No wet กันน้ำได้จริงๆครับ และผมขอบอกเลยว่า มันไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ ผมแค่มารีวิวเฉยๆนะครับ เดี๋ยวจะบอกเข้าใจผมไม่ใช่แล้วนะครับ นะครับ เมื่อกี้ในภาพ slow motion มันเจ๋งมากครับ จริงๆอะครับ มันมีเกาะอยู่เล็กน้อย แต่ถ้าสะบัดสะบัดออกเงี้ยครับ นี่ถ่ายต่อจากเมื่อกี้นะครับ มันไปหมดเลย มันไม่มีอะไรเกาะติดแล้วครับ เนี่ยครับเศษน้ำมันก็ลงไปข้างล่างหมดเลยครับ เนี่ยมันสุดยอดมากครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ แชร์ด้วยนะครับ คอมเมนต์กันเยอะๆว่ามันทำได้ไง แล้วมันใส่สารอะไรยังไงนะครับสำหรับสเปรย์ No wet อันนี้ สำหรับคลิปหน้าผมจะมารีวิวอะไร ต้องติดตามให้ได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ